โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:15 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายของกลุ่ม C นะครับเป็นเกมสำคัญด้วยครับซาอุดิอาระเบียอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับออสเตรเลียรองจ่าฝูงนะครับซาอุมี 13 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดบุกชนะบาเรนมา 2-0 นะครับอาเวเรนากุนซือชาวฝรั่งเศสก็เตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักนะครับเกมรับก็ฮัสซานทัมบักติเล่นกับฮาซานเคเดสครับตรงกลางมูซินอาลูเวนะครับโมฮัมเหม็ดคันโนจากอัลฮีลานแนวรุกก็นำโดยกัปตันทีมครับซาเลมอัลดอซอรีจากอัลฮีลานนะครับตัวด้านข้างก็มีไอมานยาย่าข้างหน้าฟารัสอัลบูไรคานนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับออสเตรเลีย 16 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะญี่ปุ่นไป 1-0 นะครับโทนี่โปโปวิชก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างแมทธิวไรอันผู้รักษาประตูจากลองนะครับในฝรั่งเศสมีมิลอสเดเกนเนกนะครับคุมเกมรับตรงกลางก็ไอเดนโอเนลอาซิดเบฮิตฮีโร่จากเกมที่แล้วมีวิสมิลเลอร์นะครับแนวรุกก็มาตินบอยไลลี่แม็กกลีครับข้างหน้าก็แบรนดอนบาเลโลนะครับนัดแรกเสมอกันมา 0-0 ที่บ้านออสเตรเลียคู่นี้ก่อนเกมเขามองซาอุเป็นต่อเล็กน้อยนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยซาอุตามหลังซาอุดิอาระเบีย 3 แต้มแต่ว่าในรายการนี้ดู head to head นะครับถ้าซาอุชนะแต้มจะเท่าแต่ head to head ซาอุจะดีกว่าเพราะนัดแรกเสมอกันมาซาอุจะแซงไปบอลโลกนะครับส่วนออสเตรเลียนำอยู่ 3 แต้มเงื่อนไขออสเตรเลียขอแค่ผลเสมอก็จะตามญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกครับแม่น่าจะเป็นเกมสนุกเข้มข้นนะครับดูแล้วพี่ยังชอบซาอุดิอาระเบียครับมองว่าความสามารถเฉพาะตัวอะไรทุกอย่างดูคล่องแคล่วปราดเปรียวกว่าและการเล่นในบ้านเนี่ยมีผลแน่นะครับเรื่องราวของบรรยากาศแล้วก็การตัดสินเนี่ยแม่น่าจะมีส่วนสำคัญในคืนวันนี้มากๆเลยครับเกมแบบนี้น่าวัดใจซาอุดิอาระเบียนะครับโดยโมเมนตัมพี่เจตมองว่ามีโอกาสจะเบียดได้อย่างน้อย1ประตูตีตั๋วไปฟุตบอลโลกตามญี่ปุ่นนะครับให้เชียร์ซาอุดิอาระเบียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย